Play Friends.
นิทานอีสปเรื่อง กบกับวัวกระทิง ในบึงแสนสงบแห่งหนึ่ง มีเหล่ากบจำนวนมากกำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข แต่แล้วกบตัวหนึ่งก็เหลือบไปเห็นวัวกระทิงสองตัวที่กำลังสู้กันอย่างดุเดือด กบผู้หวาดระแวง จึงตะโกนร้องเสียงดังๆเตือนเพื่อนๆทันทีว่า พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แย่แล้วแย่แล้ววัวกระทิงสู้กันอย่างดุเดือดเลย กบอีกตัวหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า วัวกระทิงสองตัวนี้กำลังต่อสู้เพื่อแข่งแย่งความเป็นใหญ่ของกันและกันอยู่ และมันก็อยู่ห่างออกไปจากเรามากพอสมควรนะ แล้วพวกเราจะรีบหนีไปทำไมกันเล่า กบผู้หวาดกลัวจึงตอบกลับไปว่า แม้ว่าวัวกระทิงสองตัวนั้นจะอยู่ไกล แต่เมื่อสู้จบลง วัวที่แพ้ก็จะถูกขับไล่ออกจากฝูง มันอาจจะวิ่งหนีมาทางที่พวกเราอยู่ก็ได้นะ แล้วพวกเราจะหลบอุ้งเท้าของมันทันกันได้ยังไง ฉันว่ารีบไปกันดีกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มองการไกลสามารถป้องกันภยันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้